สวัสดีครับมื้อนี้พามาหาไซเบ็ด เป็นไงเขียด เพิ่งมาหอนไม้บ่ได้ทาย เดี๋ยวเปิดไม้ให้เบิ่งนะครับ ครับไม้ น้าสิมานํกันสามคน ไป หาไม้ก่อนครับ เดี๋ยวหอดมองเดี๋ยวผมทายให้เบิ่ง ตอนนี้ก็มาหอนไม้แล้ว ครับสิใส่ไว้นี่ หลังหนึ่งครับ ใส่แบบนี้ครับผม หัวก็เจ้าใส่ทางไหนผมก็ปาก เดี๋ยวใส่ก่อนครับผมประมาณนี้นะครับ ในกล่องเห็นบ่ นี่ครับ ใส่ประมาณนี้แหละ ครับตอนนี้ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้ว ย่างกลับเบิ้งครับ ย่างกลับคืนเบิ้งเพื่อ ได้ปลา ไปกันครับผม มาหอดล้างนี่กินแล้วครับ นี่ ล้างนี่กินกันครับนี่นี่ โอ้ยแสงงามเลย อืม โอ้ยพี่น้องอืม เรียบร้อยครับผม อืม เรียบร้อยครับนี่ เอ้ย แสงงามครับขออนุญาตปลดปลาก็ได้ครับผม ลืมครับเอาอีกหลังหนึ่งกันมาก่อนเดี๋ยวมันจีดหลุดก่อน โอ้ตัวงามกันครับผม อืมเรียบร้อยครับ สองแต้มในล้านสันครับผม อืมปลดปลาครับแป๊บนึง เรียบร้อยครับผมสองตัว ใส่งามๆครับผมขออนุญาตใส่งา ไว้ก่อนครับ งากับเบิดละ กบหน่อยครับผม <laughs> อ่ะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับไปลุยกันต่อครับผม ข้างหน้า บนเบ็ดคันนี้พี่น้อง อุ้ยเห็นตัวปลาอยู่พี่น้อง ตัวเห็นตัวปลาอยู่ครับผม เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นก่อนนะครับเด้อ ปลาขึ้นเบิ้งครับ โอ้ครับอืมมาแล้วครับผม มาแล้ว ตัวที่สามของเรา นี่ ครับโอ้ยใส่งามครับผม ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับสามแต้ม ครับใส่เงาให้เก่าครับ ครับลุยข้างหน้าต่อครับผม ไกลมา ชิมาหอดหลังสุดท้ายแล้ว อืมเฮียเขียดผมขึ้นไปจังสัน เบิ่งเขียวครับผม โอ้บ่มีปลากินโอ้ปลากินอยู่ครับ ไปผู้เลี้ยว โอ้ยเขียดผมมันคล่องหา โอ้ยไหนเสียดายดีเนาะ กำลังจะมากินครับ <coughs> แล้วขอเสียบเงินครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ แต่งขี้ไม้โอเค ครับมาครับหลังถ่ายไปนี่ อุ้ย อุ้ยพี่น้อง อุ้ยเอาเร็วพี่น้องเอาเร็ว เอาเร็วพี่น้องเอาเร็วเอาเร็วอุ้ยเดี๋ยวผม อุ้ย อู้ใส่งามเลย ใส่สวยครับใส่สวย ขอหยัดปลาๆครับ ร้อยครับผม ใส่ง่ายร้อย ปุ่นครับปุ่นปุ่นอีกตัวหนึ่ง อืมกำลังไม่กินครับผม ครับผม ย่างกลับมา ก่อนสี่แต้มครับ มันๆครับผม พยายามย่างกลับมา ครับสี่ตัว แต้มงามครับ หาเบิ้งรอบสองครับผม นะครับพยายามรอบสองนะครับ ในตอนเวลาสามทุ่ม นะครับลุย ตอนนี้ ยามรอบแรกว่ามีหยังเลยครับนี่ได้เปลี่ยนเงยอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ้งตอนย่างกลับครับผม ว่าสิมีแต้มบ่ ย่างมาบ่มี นะครับไปเบิ้งน้ำกันครับผมมันจะถ่ายแต่หลังที่มันติดด้วยครับ หลังที่บ่ติดผมก็บ่อยากถ่ายปานใดมันสิ ใช้เวลาโดนโพดครับพอใส่เบ็ดยี่สิบหกหลังเพิ่งได้มาสี่แต้มครับ ตอนรอบที่ว่าย่างกลับ นะครับ รับชมกันได้ครับผม ครับมาหอดหลังเก่าอีกแล้ว แต่เบ็ดผมเป็นสีบ่ฮู้สิอยู่บ่นี่ โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง โอ้ย ปลาไหลตัวที่ผมเห็นแท้ๆ แต่ผมบ่ได้ถ่ายเลยครับ โอ้ยเสียดาย โอ้กินเขียดผมไปครึ่งตัว เนาะ ครับขอใส่เงือก่อนนะครับ ครับผม รอบแรกบ่มีแต้มครับ แต่มีร่องรอยการกิน เสียดายครับสงสัยเป็นปลาไหลไงตัวนั้น ถ้ารุ่นพร้อมกันครับ รอบที่สอง นะครับ นั่งรอวันนี้รอเวลา รอบสอง เวลาตอนสี่ทุ่ม ไปลุ้นน้ำกันครับว่าจะได้โตบ่ ไปครับผม มาหอดหลังนี้ครับ เบิ่งเบ็ดครับ จมลงไปในน้ำเลย อยู่บนนอ อุ้ย อุ้ยปลาดุกใหญ่ครับผมพูดอ่ะ อุ้ยอยู่บน อุ้ยพี่น้อง แต่เห็นตัวปลาดุกครับผม โอ้ ปลาดุกตัวปลาดุกตัวใหญ่เลยคุณครับอยู่คุณ อืมแป๊บนึงครับผมขอเปลี่ยนเงือก่อนครับเปลี่ยนเงือเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม โอ้ปลาดุกตัวใหญ่พี่น้อง ไปครับ ครับผมโอ้บ่ได้กดท้ายมาหันนี่มันยามันหลุด มาพอดินอยู่นี่นี่ ครับ โอ้ ตัวงามครับน้อง งามอยู่งามอยู่ พอดีพอดี ปลดปลาครับแป๊บนึง เรียบร้อยครับผม หาแต้ม แต้มงามแต่เงือเขียดไปแล้วผมจะเอาเบ็ดเก่าที่ผมกู้มาจากข้างล่างผมมันบ่ถือกับ ขออนุญาต ใส่ เบ็ดก่อนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมรอบที่สอง ได้เพิ่มมาตัวหนึ่ง เบ็ดข้างล่างผมได้กู้ขึ้นมาใส่ข้างเทิงครับข้างล่างน่าจะบ่มีปลาปลานะขึ้นมาข้างเทิงไปแล้ว ครับรอรุ่นรอบที่สามครับ รอบที่สามมาเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้วครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับว่าจะได้บ่ ไปครับผม ครับผมมาหอดหลังนี้จักสิอยู่บ่อยู่ เขียดผมก็เบิดเหรอโอ้ยบ่อยู่พี่น้อง โอ้ยเสียดายดิป่าเนาะ โอ้ย เขียดก็เบิดแล้ว นี่พี่น้องซื้อเงาเขียดก็เก้าก็ได้นี่มึงไง เดี๋ยว กดขี้เงาก่อนพี่น้อง เสร็จเลยพี่น้อง บางหันนี่เขียดตัวมาจะใส่มันก็เลยเปลี่ยนใส่เลย ให้พี่น้องไปยาม ข้างหน้า หัวสิถือบ่ หลังนี่บ่ถือ ใกล้ๆกัน ไปครับไปรุ่น เอาละพี่น้องมาหอดหลังนี้จมแล้ว บ่ฮู้ว่าสิถือบ่เด้อ เหนียวเหนียวอยู่หันนี่ ปลาหรือหยัง อุ้ยพี่น้องเรียบร้อย อืม แสงงามพี่น้องเอ้ยนี่ เนี่ย เออ เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนครับผม เรียบร้อยครับผม ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ได้ปลาหกตัวสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับผม